ไก่เป็นขี้ต๊อกนะครับเพื่อนๆลักษณะอาการของมันเนี่ยคือจะยืนนะครับแล้วก็ร้องสั่นอ๊อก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 คือมันเบ่งขี้ไม่ออกนั่นเองนะครับผมไก่เป็นขี้ต๊อกเนี่ยนะครับผมเราต้องมาดูสาเหตุก่อนนะครับสาเหตุของไก่เป็นขี้ต๊อกเนี่ยคือระบบลำไส้มันย่อยไม่ได้นั่นเองนะครับผมมันไม่สามารถที่จะย่อยอาหารให้ละเอียดได้นะครับมันก็เลยไปสะสมนะครับซึ่งสาเหตุนั้นอาจจะเกิดจากการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารนะครับผมเมื่อไก่กินอาหารเข้าไปแล้วได้รับเชื้อตัวเนี้ย ไอ้ระบบย่อยอาหารของมันนี่จะทำงานไม่สมบูรณ์นะครับเมื่อระบบย่อยอาหารของเขาทำงานไม่สมบูรณ์แน่นอนครับเขาก็จะย่อยอาหารไม่ละเอียด ก็จะออกมาบางที กากมันเยอะนะครับมันรวมกันที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยก่อนจะถ่ายออกมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะออกมาได้มันหมักหมมหมักหมมนะครับไก่มันก็จะร้องอ๊อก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 แล้วมันก็จะเบ่งเบ่งอยู่งั้นอ่ะบางทีเลือดไหลออกมาด้วยนะครับ วิธีรักษานะครับเพื่อนๆที่ดีที่สุดนะครับเราได้ผล 100% นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นตั้งแต่วันแรกนะครับอย่าปล่อยไว้นานเห็นวันแรกปุ๊บรีบจับทันทีนะครับ สิ่งที่เพื่อนทำได้ดีที่สุดนั่นก็คือไปรีบหาช้อนสั้นมานะครับช้อนตักแกงเรานี่แหละช้อนสั้นนะครับแล้วก็รีบไปช่วยมันเลยนะครับแคะออกให้หมดนะครับ บางคนอาจจะใช้ถุงพลาสติกรองช้อนก่อนก็ได้นะครับบางทีปลายช้อนมันแหลมนะครับหรือไม่บางทีก็ใช้ ช้อนเนี่ย รองกับถุงมือยางก็ได้นะครับรองกับถุงมือยางสอดช้อนเข้าไปแล้วก็คว้านออกให้หมดนะครับ จับแน่นๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ค่อยๆคว้านออกมาให้หมดนะครับไม่ต้องกลัวมันเจ็บนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่คว้านออกมาปล่อยไว้ 3-4 วันเนี่ยรับรองเสียหายแน่นอนนะครับแต่ถ้าเพื่อนรีบทำนะครับคว้านออกให้หมดนะครับคว้านออกให้หมดกลิ่นมันจะหอมๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆต้องอดทนเอานะเพราะมันเป็นไก่ตัวรักของเรานะครับผมค่อยๆคว้านออกให้หมดนะครับ เมื่อเพื่อนๆคว้านออกหมดเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้ใช้น้ำนะครับล้างนะครับอาจจะใช้เป็น ตัวบีบน้ำหรือขวดน้ำที่มันสามารถบีบได้นะครับผมบีบแล้วก็ล้าง บริเวณ ตูดมันเนี่ยให้สะอาดเรียบร้อยนะครับเสร็จสับแล้วเพื่อนๆป้อนยูเนียนซันฟา2เม็ดนะครับผมแล้วก็ตามด้วยยาแก้อักเสบ1เม็ดนะครับผมแค่นี้ไก่เพื่อนๆก็จะสามารถหายจากโรคขี้ต๊อกได้นะครับผม แต่นะครับผมถ้าสมมุติว่าเราทำวันนี้พรุ่งนี้มันเป็นอีกนะครับมันยังเบ่งอีกนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมอีกนะครับแล้วก็ให้กินยาแก้อักเสบยูเนียนซันฟาฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยนะครับผมมันก็จะช่วยให้ ไก่ของเราเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับผมไก่ที่เป็นขี้ต๊อกเนี่ยร่างกายเขาจะผอมมากนะครับเพื่อนๆวัน2วันเนี่ยหลังจากที่เขาหายป่วยร่างกายเขาจะผอมนะครับเราก็บำรุงวิตามินเสริมเข้าไปนะครับพวกวิตามินเม็ดแดงแบบฉีดก็ได้นะครับหรือว่าวิตามินแบบ เป็นน้ำนะครับหยอดให้เขากินก็ได้นะครับพวกโกรทฮอร์โมนพวกยาบำรุงหรือยี่ห้อไหนได้หมดนะครับผมขอให้เป็นยาบำรุงนะครับ แค่นี้ไก่เพื่อนๆก็จะหายจากอาการขี้ต๊อกอย่างแน่นอนนะครับผมบอกได้เลยว่าหาย 100% นะครับของผมนี่รักษามาเป็น 10-20 ตัวนะครับรอดทุกตัวใช้วิธีนี้แหละครับแต่ที่สำคัญยาแก้อักเสบนะครับแก้อักเสบกับยูเนียนซันฟาต้องมีติดไว้นะครับผมอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆท่านไหนมี ความคิดเห็นยังไงก็สามารถคิดเห็นได้นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ